สวัสดีครับ อยู่ผมช่างเอส Smile IT Service นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องตัวงานนะครับ เปลี่ยนฟิล์มจอในนะครับอันนี้จะเป็น MacBook Air นะครับ โมเดล เอ สองสามสามเจ็ด นะครับ ลูกค้ามาในอาการตัว น้ำเข้าตัวจอมานะครับ แต่ว่าตัวจอยังแสดงผลได้ปกติอยู่นะครับ ก็อันนี้ช่างได้ทำการเปลี่ยนฟิล์มจอด้านในนะครับ ที่ว่ามันจะมี โดนน้ำนะครับ อยู่ประมาณหกชั้น แต่ว่าเราต้องเปลี่ยนเป็น ยกชุดอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นหน้าตาของฟิล์มนะครับ ของแต่ละชั้นก็จะหน้าตาแตกต่างกันออกไปนะครับ นี่อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เปลี่ยนฟิล์ม สำหรับวิธีในการเปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็นการแกะตัว หน้าจอออกจากตัว top case ก่อนเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราทำการแกะขอบยางออกกันเลยนะครับ ตามด้วยตัว bezel นะครับ หรือว่าตัวโลโก้ตรงด้านล่างนะครับ แกะขันน็อตประมาณสิบตัวนะครับ จากนั้นแคะตัวหน้าจอนะครับ ผมจะใช้เป็นตัวฟิล์ม จอในของตัวที่เคยเปลี่ยนไปให้ลูกค้าก่อนหน้านี้นี่แหละครับ แผ่นเนี้ยมันจะ ผมถนัดแผ่นนี้มากกว่า มันขนาดค่อนข้างพอดีในการแซะนะครับ เราตัด ตามขนาดที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำการแซะเข้าไปได้เลยตามจอ ใช้ความร้อนช่วยนะครับ หรือว่า ใช้น้ำยาลอกกาวช่วยนะครับ เพื่อที่ให้ตัวกาวที่ติดกับจอก่อนนั้นเนี้ยออกได้ง่ายมากขึ้นนะครับ หลังนั้นนะครับ เก็บฝุ่นเก็บอะไรเรียบร้อยนะครับ จัดเรียงฟิล์มทีละชั้นนะครับ ไล่จากหนึ่งไปหกนะครับ จากล่างขึ้นบนนะครับ ก็ประกบจอ test ก่อนสักรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าจอ ใช้งานได้ปกติหรือว่าตัวฟิล์มไม่มีปัญหาก็สามารถประกอบเครื่องนะครับ จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับงานเปลี่ยนฟิล์มจอในนะครับ MacBook Air นะครับ โมเดล เอ สองสามสามเจ็ด นะครับลูก ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่มีอาการ MacBook นะครับ น้ำเข้าจอหรือว่าเข้าเครื่องนะครับ สามารถส่งมาเช็คได้ที่ Smile IT Service ได้เลยนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook หรือว่า Line ได้เลยสำหรับวันนี้ช่างขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ